สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกทุกท่านครับวันนี้แอดมินก็อยู่ที่พัทยาครับสวนทุเรียนที่พัทยาเป็นการปลูกแบบ3ต้นนะครับ มี3ต้นบ้างตอนเริ่มปลูก3ต้นครับบางต้นก็เหลือ2ต้นนะครับ แต่ก็ไม่ได้ปลูกเพิ่มนะก็ตอนนี้ก็กำลังลากสายครับเดี๋ยวจะมีเรื่องของการพ่นยาในวันนี้นะครับ แปลงนี้เป็นแปะปลูกอยู่3ต้นเนาะนี่ก็บางต้นก็ให้ เห็นดอกบ้างแล้วครับสำหรับ แปลงพัทยาของเรานะครับตอนนี้ก็มาพ่นยาเนาะ แต่เริ่มมี ไก่ฟ้าแล้วนะครับเนี่ยไก่ฟ้ามาบ้างแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะพ่นยา หลุดไม่ได้เลยครับรอบนี้ต้องพ่นสม่ำเสมอนะครับนี่ มีทุเรียนละนะนี่ ยังไม่บานครับนี่ยังไม่บาน เดี๋ยวมีเล็กขึ้นมาบ้างครับตอนนี้รุ่น1นะครับตอนนี้น่าจะรุ่น2นะ มีบางต้นแล้วครับแล้วก็หนามดำก็มีบางต้นแปลงนี้จะมีหนามดำแล้วก็หมอนทองครับ หนามดำแล้วก็หมอนทอง แบบนี้ครับอันนี้ก็เริ่มจะปลิละนะครับ อยู่ที่พัทยานะครับ ก็เดี๋ยว พ่นยากันนะครับพ่นยากันตอนนี้ก็รากสาย นะครับแล้วก็ ผสมยาเรียบร้อยนะครับนี่รอบที่แล้วก็มีเพลี้ยไฟนะครับแต่พ่นไปแล้วนะครับไม่มีละ เดี๋ยวรอบนี้ก็มาพ่นกำจัดเพิ่มอีก นะครับผมตามรอบให้ได้ตามรอบครับมันจะได้สมบูรณ์ตลอดเวลานะครับ ก็ตรงนี้เป็นหมอนทองครับแล้วก็ตรงนู้นนะครับเป็นหนามดำนะครับ เดี๋ยวดูบรรยากาศตรงนี้ครับ สำหรับวันนี้นะครับก็เป็นวันที่25เดือน1ปี69ครับวันอาทิตย์ 7:30 นละนะครับ กับแปลงที่พัทยา เดี๋ยวทำงานเสร็จแล้วเดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีครับ วันนี้มารายงานตัวให้กับเพื่อนสมาชิกกันนิดนึงนะครับว่าแอดมินอยู่ที่นี่นะ แต่ถ้าใครอยากจะซื้อต้นพันธุ์ก็ไปได้เลยนะครับเพราะว่าทีมงานของผมอยู่ที่นั่นอยู่แล้วนะครับ ทีมจำหน่ายอยู่นั่นอยู่แล้วก็แต่ถ้าไม่เข้าใจอะไรเดี๋ยวเขาโทรหาผมเองนะครับ แต่ต้องนะว่าทีมงานผมขายได้แน่นอนครับมีทุเรียนหลายสายพันธุ์เลยนะครับ แต่ถ้าใครอยากจะปลูกหมอนไปที่นู่นได้เลยครับเพียบเลยนะครับหรืออยากจะปลูกพันธุ์ไหน ลองไปดูครับหรือว่าจะสั่งออนไลน์สั่งได้เลยนะครับกับเราสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันธุ์ไม้ครับจังหวัดจันทบุรี กับแปลงนี้เป็นแปลงที่ปลูกนอกพื้นที่ จันทร์ของเรานะครับตรงนี้ปลูกที่พัทยา ประมาณสัก600กว่าต้นนะครับเพราะมันปลูกหลุมละ3ต้นนะครับอาจจะลอยหล่อไปบ้างเพราะบางต้นก็เหลือแค่2ต้นนะครับ นะประมาณนี้ครับก็เริ่มโตอย่างต่อเนื่องนะครับ กำลังสวยเลยนะครับอันนี้แต่งกิ่งไปบ้างแล้วนะครับก็เริ่มเป็นพุ่มอีกแล้วนะ แล้วติดตามกันครับกับสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันธุ์ไม้ขอ ทำงานก่อน แล้วเดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีนะครับสวัสดีครับ